สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกๆหลายๆบ้านนะคะ ก็เข้าสู่สภาวะเปิดเทอมสองกันแล้ว แต่ยังมีบางบ้านค่ะ ที่กำลังจะก้าวสู่รั้วโรงเรียน ย้ายจากสังคมครอบครัวไปสู่สังคมโรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนอร์เซอรี่หรืออนุบาลหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่แม่โก้นะคะ จะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือคำพูดบางคำพูด หรือประโยคบางประโยคที่ไม่ควรพูดกับลูกเลยค่ะ นั่นก็คือ ถ้าดื้อจะให้ไปโรงเรียน ถ้าไม่เขียนจะให้ไปอยู่กับครู จะให้ครูสอนแม่สอนหนูไม่ฟังแม่นะ เนี่ยต้องไปอยู่กับครูนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าใช้คำพูดหรือประโยคลักษณะนี้กับลูกเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะลูกจะเกิดแรงต้านการไปโรงเรียนค่ะ ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่ชอบไปโรงเรียน เพราะไม่มีเด็กคนไหนที่จะต้องถูกให้ตีกรอบทำตามกติกาตลอดเวลาค่ะ ทีนี้นะคะ อ่ะเราก็มาคิด แล้วเราก็มา feedback กันทีหลังว่า ทำไมลูกไม่อยากไปโรงเรียน ทำไมลูกไม่ยอมไปโรงเรียน ก็เพราะว่าลูกไม่ได้คิดบวกกับทางโรงเรียนค่ะ เราต้องให้สิ่งที่ดีๆ ให้ลูกคิดบวก อินพุต ในสิ่งที่เป็นบวกกับลูก ในการที่ให้ลูกอยากไปโรงเรียนนะคะ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าอย่าใช้คำพูดแบบนี้กับลูกเด็ดขาด ทีนี้ค่ะ แล้วอะไรที่เราจะต้องควรบอกลูกบ้างนะคะ โดยเฉพาะเด็กพิเศษนะคะ อะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง อะไรที่ชีวิตจะต้องเปลี่ยนจากที่ดำเนินปัจจุบันแล้วเป็นอะไรที่เขาไม่เคยเจอ นั่นแหละค่ะ เกิดแรงต้านและเกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาทันทีค่ะ พฤติกรรมไม่พึงประสงค์เด็กพิเศษแต่ละคนจะแสดงออกมาแตกต่างกันค่ะ อย่างน้องมิกกี้นะคะ จะใช้การฉี่ค่ะ ฉี่รดกางเกงเลยค่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้ปวด หรือเพิ่งฉี่ก่อนหน้านั้นไป ก็จะพยายามคั้นให้ฉี่ออกมา เพื่อไม่อยากอยู่ในสถานที่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหตุว่าแม่โก้จึงบอกว่าบางอย่างเราก็ควรบอกลูกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลูก แต่ทีนี้ การบอกลูกล่วงหน้านะคะ ต้องประเมินถึงเหตุการณ์ด้วย เช่น อย่างสมมุติว่าพรุ่งนี้จะเปิดเทอม ถ้าเกิดว่าแม่โก้บอกมิกกี้ว่ามิกกี้พรุ่งนี้จะเปิดเทอม มิกกี้จะเกิดพฤติกรรมเช่น ทำให้ตัวเองนอนดึก หรือไม่ก็ตื่นกลางดึก คือมีความกังวลนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะต้องเปิดเทอม จะทำให้ลูกใช้ชีวิตแบบไม่ปกติอะค่ะ คือเริ่มแบบลนลานแล้ว เพราะว่ามิกกี้ก็ไม่อยากไปโรงเรียนเหมือนกันตามเหมือนเด็กปกติทั่วไป ทีนี้ค่ะ การที่เราจะบอกให้ลูกล่วงหน้าว่า อันนี้ อันนี้แม่โก้พูดถึงเคสกรณีเปิดเทอมก่อนนะคะ แม่โก้ก็บอกก่อนหน้านั้นสักสามวันค่ะ มิกกี้โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะ จะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะ เห็นไหมคะ แม่โก้จะพูดว่าจะได้ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะ แม่โก้จะไม่ได้พูดว่าจะได้ไปเรียนแล้วนะ แม่โก้จะไม่พูดคำนี้ค่ะ เพราะอะไรถึงไม่พูด ก็เพราะว่าก็ แหมเด็กอะเรียนกับเล่นอะมันก็เห็นชัดเจนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคำพูดที่แม่โก้จะบอกกับลูก จะได้ไปหาคุณครูแล้วนะ จะได้ไปเล่นกับเพื่อนแล้วนะ พูดประมาณนี้นะคะ แต่บอกล่วงหน้าสัก สามสี่ วันนะคะ เพื่อให้ลูกรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะว่าอีกวันหนึ่งเขาก็คิดว่าอ๋อก็ยังได้อยู่บ้านนี่ แต่วันที่ไปโรงเรียนจริงๆ อารมณ์ลูกจะซอฟต์ลงนะคะ จะไม่เกิดแรงต้าน ทีนี้ค่ะ แล้วอะไรล่ะที่เราจะต้องบอกลูกว่าพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นกับลูกแน่ๆ เช่น สมมุติว่าจะมีทัศนศึกษานะคะ อ่า เราก็ต้องบอกลูกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา คุณครูพาลูกขึ้นรถขึ้นมา เชื่อไหมคะ เด็กพิเศษอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง จะเกิดการลนลาน เฮ้ย เขาพาฉันไปไหน ลูกจะความสุขจะไม่บังเกิดกับลูกขึ้นมาทันทีเลยค่ะนะคะ เราก็บอกลูกคร่าวๆ อย่างสมมุติว่าหมายกำหนดการของทางโรงเรียนแจ้งมาว่า พรุ่งนี้จะไปสวนสัตว์ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่ลูกเราเคยไปแล้ว เราก็แค่บอกว่าไปที่นี่นะ ที่เราเคยไปกันนะ ก็บอกแค่นี้ แต่ถ้าเป็นสถานที่ที่ลูกไม่เคยไป อาจจะเซิร์ชหาภาพให้ลูกดูค่ะ ว่ามิกกี้พรุ่งนี้จะไปที่นี่นะ ที่นี่นะ แค่นั้นเองค่ะ ลูกจะรู้ว่าตัวเองสมมุติว่านะคะ ถึงวันจริง คุณครูพาลูกเราขึ้นรถ ลูกเราก็จะได้มีความสุขในการนั่งนั่งรถ เพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้ถูกพาไปไหนแน่ๆนะคะ นี่แหละค่ะ แม่โก้ถึงจะมาแชร์เทคนิคค่ะ ว่าอะไรที่ควรบอกลูกและอะไรที่ไม่ควรบอกลูก แต่อย่าลืมนะคะ ในเรื่องของการไปโรงเรียนนะคะ ในเรื่องของการคำพูดที่ใช้กับลูกนะคะ อย่าใช้คำว่าถ้าดื้อจะพาไปโรงเรียน คืออะไรก็ตามนะคะ อย่าใช้คำนี้กับลูกเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งเล็กๆเหล่านี้นะคะ ไปปรับใช้คำพูดกับลูกดูค่ะ แม่โก้คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่มีลูกวัยเรียนนะคะ วงเล็บ ยิ่งเป็นเด็กพิเศษด้วยแล้วก็ต้องใส่ใจนิดนึงนะคะ ในเรื่องของคำพูดค่ะ สวัสดีค่ะ